รู้สึกไงบ้างครับมาร่วมงาน
พอพอไหม
อ๋อ
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มากลับมาร่วมงานแล้วก็ได้มาร่วมกิจกรรมกับแฟนคลับเนาะก็เป็นช่วงหลังวาเลนไทน์พอดีก็ถือว่าได้มอบความรักให้กับแฟนๆทุกคนด้วยครับผมใช
ครับผมก็วันนี้มากับ
่
Vaseline นะครับอยู่ที่โลตัสพระรามสี่นะครับผมก็ขอขอบคุณทาง
ใช่ครับ ครับ
Vaseline มากๆครับผมแล้วก็เอ่อฝากกันด้วยนะครับกับเอ่อ Vaseline Healthy Bright Gluta Hya ครับผม
ใช่ Spot Let's go
วันนี้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง
โอ้มีกิจกรรมมากมายเลยเมื่อกี้มีทั้งร้องเพลงมีทั้งเขาเรียกว่าอะไรอะเล่นกิจกรรมกับแฟนๆใบ้คำใช
อ่าเล่นเกม
่
แล้วก็มีถ่ายรูปกับแฟนๆด้วย
มีถ่ายรูปกับแฟนๆด้วยครับอืม
ก็ด้วยความที่เป็นงานเปิดในพระรามสี่ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกัน
ใช่ครับใช่
นะครับผมทั้งที่ทั้งคนที่ได้ร่วมเล่นกิจกรรมแล้วก็คนที่มาดูกันนะครับ
ครับผม
มาในนานเนี่ยเราใช้ติเรามีการดูแลผิวยังไงบ้าง
ครับผมก็อย่างที่บอกเลยว่าพวกเราสองคนเนี่ยคือด้วยความที่ทำงานกันเยอะเนาะแล้วก็มีออกกองกันเยอะแล้วก็ต้องมีตัวช่วยครับผมเป็น วาสลีน กลูต้าไฮยาครับผม Spotless Glow ครับผมคือคอยช่วยให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้นเวลาที่แบบมีฝ้าแดดหรือแบบทำให้ผิวแบบมีความแบบมีจุดดำอะไรต่างๆอย่างงี้ใช่
อ่า ครับผม ใช่การทาโลชั่นก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ครับ
เนาะแต่คนส่วนมากก็อาจจะคุ้นกับแค่การทาโลชั่นก่อนนอน
ใช่ครับ
ก็จริงๆแล้วไม่ได้เสมอไปนะครับผมอย่างอันนี้ก็ทาได้ทุกเวลา
ใช่ ครับ
ได้ทุกช่วงเวลาของวันนะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
แล้วอย่างวันนี้มีแฟนๆมาเยอะมากเลยเป็นไงบ้างครับ
โอ้โฮเอาจริงๆก็ดีใจทุกครั้งที่เวลาเจอแฟนๆแหละไม่ว่าจะทั้งแบบที่ไหนก็แล้วแต่ทั้งออนไลน์หรือว่าแบบว่าแบบ live streaming หรือได้มาเจอแบบวันนี้ก็เห็นแล้วตลอดว่าแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะมากก็ดีใจแล้วก็อยากจะเจอทุกคนทุกๆงานแบบนี้เลยครับผมใช่
ครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาหานะครับผมก็เอ่อรู้ว่าเหนื่อยกันแล้วก็วันนี้ก็วันหยุดก็มาเป็นเวลากับเรานะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ ใช่เห็นบางคนมาแต่เช้าเลยด้วย
ใช่
ฝากผลิตภัณฑ์หน่อยครับ
ครับผมฝาก
ครับผม
Vaseline นะครับ Healthy Bright Gluta Hya เอ่อ Serum Burst Lotion กันด้วยนะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับ
โอเค ซีรีส์สองพันยี่สิบห้าเราเป็นยังไงบ้างแล้วเวิร์กช็อปยังนู่นนี่นั่นยัง
Yes เธออยากได้อย่างไร เธออยากจะได้คำตอบแบบใดล่ะ
เออเอาแล้วแต่เธอแหละ
เอาความจริงไหมล่ะ
ยัง เอาความจริงหรือเปล่า
ไม่ใกล้ ยังไม่เริ่มเลยเลยครับผม
ไม่ไม่ใกล้ใช่ครับผมใช่พอดีว่าอ่าก็ก็ได้มีเข้าไปคุยเรื่อง character แหละกับกับทางพี่ผู้กำกับแต่ว่าคือด้วยความที่ช่วงเนี้ยผมมีเรียนอ่าก็จะเรียนค่อนข้างหนักแล้วก็มีสอบอีกเยอะเลยก็เลยแบบอาจจะรอนิดหนึ่งแต่รับรองว่ามาแบบเบียวแล้วทุกคนมีความสุขแน่นอนครับ
ครับ ครับผม ครับผมก็ยังไม่ถึงไทม์ไลน์ของตัวซีรีส์ครับผมแล้วก็ตัวบทก็ยังไม่ได้เสร็จ
ครับผม ใช่ครับใช่
ครับผมก็ก็ต้องรอกันอีกอึดใจหนึ่งระดับหนึ่งไม่ไม่ใช่อึดใจหนึ่งนะระดับหนึ่ง
ในใจหนึ่ง ระดับหนึ่ง ครับผมใช่
ครับผมก็เดี๋ยวถึงรอบมันถึงไทม์ไลน์มันก็เดี๋ยวจะเริ่ม production ครับผมแต่ว่าตอนนี้เอ่อเดี๋ยวฝากไว้กับเอ่อพวกเพื่อนๆพี่ๆใน
ครับผม
จี เอ็ม เอ็ม ก่อนละกัน
ใช่ครับใช่
กับผลงานต่างๆที่เขากำลังถ่ายทำกันอยู่และที่ on กันอยู่ณตอนนี้ครับผม
ครับผม ครับผมใช่
แต่คิดว่าน่าจะเปิดกล้องภายในปีนี้แหละ
อ๋อปีนี้ครับผมปีนี้ครับ
ก็ปีนี้ครับปีนี้ครับผมใช่ครับคือทุกอย่างก็จะอยู่ภายในปีนี้แหละแต่ว่าก็อาจจะรอกันหน่อยใช่ครับอาจจะไม่ได้เร็วๆนี้ครับผม
ครับผม
แล้วอย่างนี้เราสองคนเองก็ต้องมีแบบมี upskill ความพร้อมเราอะของเรื่องนี้
โอ้ย
ยังไม่แน่ใจครับคือคือด้วยความที่ว่าบทยังไม่เสร็จ
ยังไม่แน่ใจเลย ครับผมใช่
ยัง ใช้คำว่าบทเพิ่งเริ่มแล้วกัน
ใช่บทเพิ่งเริ่มคือถึงแม้ว่าตัวละครมันจะมีความที่เบียวคล้ายผมเนี่ยแต่ว่าคือจริงๆแล้วมันก็ต้องใช้แบบเขาเรียกว่าทำการบ้านเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันก็จะมี
อืม
character ที่แตกต่างกันอยู่ครับผมใช่
ครับผมแต่ว่าโดยผลสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมารอบทกันอีกทีเนาะว่าแบบตัวละครจะมีการทำอะไรบ้างทำนู่นนี่นั่นบ้างก็
ใช่ครับใช่ ครับ ครับ
ค่อยมาเวิร์กช็อปกันเอาแล้วค่อยมา develop ตัวละครของเราครับผม
ก็เอาง่ายๆว่ายังไงก็คือได้ได้ดูปีนี้เนาะ
ครับ
ครับผมก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นอ่าใช้คำนี้แล้วกันหวังว่าจะเป็นอย่าง
ได้ดูแน่นอน หวังว่าจะได้เป็น แบบนั้นเพราะผมก็อยากเบียวแล้ว
ตั้งตารอกันได้เลย
นั้น
ตั้งตารอได้เลยรอเจอฉันนะ
เออ ถ้า ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่าถ้าไม่ delay ถ้าไม่อะไร
ครับผมใช่ครับ ครับผมใช่ครับ
คาดหวังแล้วนะ
แต่ก็ no guarantee ครับผม
ครับ ครับ
แฟนๆจดแล้วนะ
ไม่มีอะไรการันตีได้ครับเดี๋ยวทุกคนก็มาเปิดคลิปสัมภาษณ์นี้แล้วก็เอ้าไหนบอกว่าปีนี้ไงผมไม่รู้
ใช่ ไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่ชี้แหละแต่แน่นอนว่ารอกันอีกอึดใจหนึ่งแล้วกันใช่
ผมไม่รู้ไม่รู้ ครับผม
อืม
มี save เลยนะตอบ save ตัวเองสุดๆนะ
save save
บอกแล้วว่าไม่มีการันตีอะไรทั้งสิ้นไม่รู้
ทางนี้
อย่านะอย่ามาให้เราต้องหลุด spoil นะขอนะ
อย่าอย่ามาย้อนคำพูดไม่ดี
แต่ว่าปอนเองก็ฝึก up skill อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนี่
ผมใช่ไหมครับใช่ครับผมก็คือจริงๆก็ในทุกๆด้านแหละไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเต้นการร้องการแรปต่างๆนะเพราะว่าเราก็มีโปรเจกต์ Jasper ด้วยและที่สำคัญก็มีถ่ายเรื่อง Leap Day Series อยู่ก็ทุ่มสุดตัวเหมือนกันครับผมใช่
ถามโปรเจกต์ Jasper ค่ะตอนนี้ยอดวิวแบบปังเนาะ
ครับ โอ้ยเอา
ห้าล้านวิวแล้วรู้สึกยังไง
ห้าจุดห้าล้าน
ครับผมจริงๆก็ก็ดีเกินคาดเพราะว่าคือตั้งแต่ก่อนที่จะปล่อยแล้วแหละคือก็คุยกับเพื่อนๆว่าแบบว่าเออเราก็ไม่ได้สนใจว่าแบบเหมือนกับกระแสจะเป็นยังไงอย่างน้อยเราก็ถือว่าได้ทำเต็มที่แล้วพอเห็นว่ากระแสตอบรับดีมากๆมีคนชอบแบบมีคนคอยให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆเลยครับผม
บ้าง
เพราะว่ายอดยอดวิวปังแบบเนี้ยใกล้จะได้ฟังซิงเกิลสองมาอย่าง
โอ้โฮก็เอาเป็นว่าก็เอ่อเร็วๆนี้แล้วกันครับอยู่ในกระบวนการนะครับผมเร็วๆนี้ครับ
ก็คือแบบสามารถคาดหวังได้ว่าจะมีแบบเพลงที่สองต่อมา
ก็ต้องรอติดตามเอาแล้วกันนะครับผมใช่
พอพอจะ spoil ได้ไหมว่าแบบถ้ามันมีเพลงที่สองมันจะแตกต่างกับเพลงที่หนึ่งยังไงบ้าง
เนี่ยอา
ไม่
ก็จริงๆแล้วก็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 ตามสไตล์ครับผมหล่อเท่เรียบเซ็กซี่ประมาณนั้นเลยครับ
ตาม character ของแต่ละ
ตาม character ของแต่ละคนเลยใช่
กับล่าสุดที่แบบบรรทัดทองนะก็คือแบบแตกแตกเต็มเอ็กเหมือนกัน
เขาบอกว่าจัสเปอร์ตะลุยบรรทัดทองแต่ว่าไปห้าคน
ครับ ครับผมใช่ ไปห้าคนใช่
member เออ member ลับเหรอ
member ลับนี่มาด้วยครับใช่
ยังไงคะภูวิน member ลับหรือเปล่า
คือเปล่าครับคือพอดีวันนั้นผมไปสยามพอดีครับผมแล้วก็แก๊งนี้เขาก็นั่งตุ๊กๆกันไปก็เลยแบบ
ต้องรู้ไปก็เลยอ้าวอยู่พอดีนะโทรมาใช่โทรมาใช่
เอ่อพอไปเจอปุ๊บก็เลยเอออยู่พอดีก็เลยแบบ ได้คุยกันพอดีก็แบบเอ้ยก็แวะไปหานิดนึงแล้วก็เอ่อก็ด้วยความที่เขานั่งตุ๊กๆกันไปก็ก็เลยกลับด้วยกันหมดเลยห้าคนแค่นั้นเองครับ
ใช่ครับใช่ ครับผมใช่
กับภาพที่ผ่านมาก็คือสาววายก็คือฮอประดับหนึ่งเลยนะ
อ๋อฮอปเลยเหรอใช่เหรอชอบไหมล่ะ
เราติดเทรนด์ทวิตเตอร์
กัดฟันใกล้ฉันเลยนะติดเทรนด์ทวิต
อืม
<laughs> จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ย
แต่ว่าทั้งคู่ก็เป็นศิลปิน RISER ด้วยกันแล้ว
ครับผม
ครับผม
เออจะมีโอกาสได้เห็นแบบ
ใช่ครับ
collab ไหมจัสเปอร์ภูวินอะไรเงี้ย
ก็อาจจะมีครับอาจจะมีเอ่อไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีไหม
อาจจะมีครับผม แน่นอนว่าอาจจะมีแน่นอนไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีไหมแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีนะครับ
ครับ
เป็นแฟน
ก็ต้อง
ผมเป็น
จดเพิ่มเลยนะ
รอติดตามมาแล้วกัน
เป็นไปได้ครับแต่ว่าเอ่อก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็ต้องรอทาง RISER อีกทีครับ
แล้วถ้าในความคิดของพวกเรามันจะออกมาประมาณไหนอ่ะ
โอ้โห
ถ้าวันหนึ่งต้องมี
โอ้ยอันนี้คือเขาสายดนตรีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
อันนี้ยากแล้วอืม
ใช่เป็นสายดนตรีแบบเป็น feel แบบ artist อะแต่พวกเรามันเป็นสายแบบเต้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบต้อง collab แบบยังไงเดียเหมือนกับ live session อะไรเงี้ยเหรอ
เออน่าจะมีน่าจะมีอารมณ์อารมณ์
เออ live session แล้วคุณเล่นเปียโนอะไรประมาณนั้นเออใช่
live session เนี่ยแหละครับถ้าจะ collab กัน
แต่ก็ต้องรอให้ Jasper มีเพลงช้าก่อนครับใช่
ครับ
หรือจะยืมเพลงช้า
เพลง performance ใช้คำนี้แล้วกันเพลงไลฟ์
performance ใช่ ใช่เพลง performance ใช่ live session feel feel นั้นครับอะไรนะจ๊ะ
ไม่บอกว่าเป็นภูวินเอกปอนแทนไง
โอ้ยเราก็ X กันบ่อยนะเนี่ยเนี่ยมีแค่ในวันนั้นร้อยฤดูหนาวเนี่ยโธ่
อืม ครับผม
แฟนๆก็เฝ้ารอแหละแต่ว่าอาจจะมีในในซีรีส์ไว้ซีในซีรีส์
เอาเหรอใช่ไหม
ก็อาจจะมีครับอาจจะมีก็ก็คาดว่าน่าจะมีแหละอ่า
โหอาจจะมีครับอาจจะมี คาดว่าน่าจะมีใช่ครับ
ล่าสุดปอน
จ้ะว่าไง
ตัวพีเอน้ำหอมอย่างเป็นทางการเป็นไงบ้างปอน
อ๋อครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็อ่าวิ่งแมลงครับผมก็เพิ่งได้รับตำแหน่งนะครับผมเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Brand Ambassador ของ Versace Fragrances Southeast Asia นะครับผมก็ดีใจมากๆเลยแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้ที่ได้รับตำแหน่งเพราะว่าก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์และทาง Versace นะครับผมที่เลือกผมให้เป็นแบบ brand am แล้วก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่ทั้งในทุกๆโหมดแหละทั้งไม่ว่าจะเป็นของทั้งทอมมี่เอยหรือว่า Versace เอยก็จะทำให้เต็มที่ในทุกๆด้านครับผม
ก็คือก็คือมันก็คือเข้าบุคลิกกับบุคลิกของเรา
ก็เราติด glam เราเป็นคุณทีอะเราก็ต้องคล้ายๆกันอยู่แล้วนะ
ใช่ล่าสุดขอถามไอ้เกี่ยวกับแบบวันเกิดที่ภูวินไปเซอร์ไพรส์
ครับผมอ่ะยังไงฮะคุณคุณคุณอยากเล่าเองหรือคุณอยากให้ผมเล่าครับ
ถามเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องวันเกิด
ที่เซอร์ไพรส์วันเกิดมันเป็นยัง
เขาบอกว่าเห็นภูวินบุกไปเซอร์ไพรส์วันเกิดถึงบ้าน
ก็ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยดิก็แค่เซอร์ไพรส์วันเกิด
อ่ะอ่ะก็
มันมีมันมี
ทำไมครับ
คือจริงๆแล้วพวกเราไม่ใช่สายแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะประกาศให้ใครเขารู้เยอะหรอกแต่คือตอนนั้นอ่ะผมไม่รู้หรอกว่าจะมาแต่ทีเนี้ยคือผมก็วันนั้นผมก็อยู่กับพวกเพื่อนๆแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับว่ามันมีการโป๊ะบางอย่างเกิดขึ้นตอนนั้นก็คือผมก็แค่คิดในใจว่าทำไมเพื่อนๆผมมันแบบมันแปลกๆวะมันแบบมันเหมือนกับมันรับโทรศัพท์แล้วมันคุยอะไรแปลกๆผมคิดในใจ
อ่า
ต้องต้องมีอะไรแน่นอนเลยอ่ะผมก็ผมลึกแล้วผมก็รู้แหละผมก็แกล้งๆเป็นแบบอ๋อเหรอเหรอเหรออืมสักพักสักพักหนึ่งก็โทรมามึงมึงจะกลับบ้านกี่โมงวะ
เออ
นั่นแหละครับประมาณนั้นใช่ก็เป็นจังหวะพอดี
ไม่คือคือตอนแรกมันจะไปเซอร์ไพรส์แต่ว่ามันดันเกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดคือว่าอยู่ๆเขาจะไปพัทยา
อ่า
เลยนะตอนนั้นโดยที่ตอนแรกเราคาดแล้วว่าเขาน่าจะกลับบ้าน
ครับ อืม
ดังนั้นถ้าเขาไปพัทยาเนี่ยเขาไม่กลับบ้าน
แผนก็ต้องเปลี่ยนเลย
ใช่ก็เลยต้องเปลี่ยนใช่ครับผมก็เลยแบบโทรไปเลยแล้วบอกว่าอืมมึงกูยอมแพ้แล้วเออมึงกลับบ้านมาเถอะกูถึงแล้วเออ
ครับ
ก็คือไม่ไม่เนียนแต่แต่จริงๆก็เนียนใช่ไหม
ไม่ คือเนียนครับถ้าเขากลับบ้านตามแผนปกติก็คือเนียน
ก็คือเนียนแต่จริงๆแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ผมจะกลับพอดีตอนนั้นเหมือนกัน
อ่า
ซึ่งมันประจวบเหมาะเขาก็บอกว่าเออเนี่ยโอ้โหลุงนี้ไม่น่าบอกเลยเวลาแม่งตรงกันเป๊ะเลยอะไรแบบนั้นนะเออครับ
เออใช่ใช่
แล้วเป็นไงเราเซอร์ไพรส์ไหม
ก็เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์
เราแต่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะมาตามหวัง
เซอร์ไพรส์ก็ครับผมใช่ก็จริงก็ก็
รู้แบบครึ่งชั่วโมงก่อนก็อาจจะใช้คำว่ารู้ก่อนไหมก็
ใช่ครับผมใช่ ครับผม
ก็นิดนึง
ก็ก็รู้ก่อนแต่จริงๆก็ดีใจครับประทับใจเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ใกล้ๆอ่ะบ้านผมก็อยู่ไกลมากก็ยังอุตส่าห์ขับรถมาก็ thank you man thanks
ครับ
นะจ๊ะ
แล้วสำหรับของขวัญวันเกิดปีนี้แบบแอบเฉลยได้ไหมว่ามัน
คือก็จริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นสำหรับผมอ่ะคือเขาก็ถามมาแล้วว่าเออวันเกิดอยากได้อะไรแต่คือด้วยตัวผมเองอ่ะผมเป็นคนไม่ค่อยอยากได้อะไรเท่าไหร่คือเอาง่ายๆคือในที่ผ่านมาในห้าปีที่อยู่ด้วยกันเนี่ยคือเราต่างคนก็ต่างทำงานกันหนักมากเนาะเราก็รู้สึกว่าคือเราทำงานแน่นอนว่าอยู่ตรงเนี้ยเออผลตอบรับหรือแบบอะไรที่มันได้มามันเยอะแหละเราก็รู้สึกว่าคุณค่าแบบทางจิตใจแบบสำคัญที่สุดเราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องซื้ออะไรหรอกแค่เลี้ยงข้าวแล้วก็แบบอยู่ด้วยกันแค่นี้ก็พอแล้วครับผมใช่
ครับ ครับ
เห็น member แจสเปอร์เขาก็มีกิจกรรมวาเลนไทน์ร่วมกับ partner
อ่าฮะ ครับ
เออแฟนๆเขาก็เลยแบบเฮ้ยรอว่าทำไมมีอยู่คนเดียวที่ไม่มีแบบ
เพราะพวกเราพวกเราเป็นของ
กิจกรรมร่วมกัน
rare อะ
อืม
คือผมเห็นแหละก็พวกเพื่อนๆเขาก็ลงกันอ่ะแล้วก็มีไอจุงอะไอจุงมันส่งมาว่าแบบมึงมึงดูสิทำไมมันมันเป็นเป็นรูปที่ผมนั่งอยู่หน้าร้านไอติมแล้วก็เป็นเหมือนผมนั่งเหงาอยู่คนเดียวเนี่ย
อือ
ผมก็แบบบอกว่าเอ้าก็ของ rare ทำไมอ่ะของแบบนี้ก็ไม่ได้มีบ่อย
สำหรับวันนี้ยังคาดหวังกันไหมสิบห้ากุมภาพันธ์เป็นวันวาเลนไทน์
อืม อืมคาดหวังทำไมครับแปลกๆ
ๆคือจริงๆแล้วเราแค่รู้สึกว่าเราสองคนนะอ่ะถ้าเกิดแบบจะจะนิดๆหน่อยๆก็ก็มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันบ่อยใช่แต่เราแค่รู้สึกว่าบางทีเราลืมจะลงโซเชียลคือเหมือนกับเราสองคนไม่ได้มานั่งโฟกัสว่าเออจะต้องมาแบบต้องมาลงโซเชียลนะต้องมาอะไรอย่างนี้นะเราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอะครับ
สุดท้ายค่ะฝากผลงาน
ครับผมก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับผมเอ่องานวันนี้ครับกับวาสลีนนะครับผมแล้วก็ขอฝากซีรีส์ของเราสองคนนะครับเรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์นะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเอ่อไม่น่าจะเร็วๆนี้แต่ว่าอึดใจรอกันนิดหนึ่งนะครับฝากกันด้วยครับ
ครับผมใช่ฝากกันด้วยครับใช่ฝากโปรเจกต์ Jasper ด้วยครับ